ตำกุ้งสดจ้า ตำกุ้งสดพี่น้อง กินกับแกล้มหมู สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวจันปารีตามเคยเด้อค่ะ มื้อนี้สาวจันกะสิพามาตำกุ้งสดน้ำปลาร้านะคะ ตำกุ้งสดเนี่ยก็ใส่พริกลงไปพี่น้องนะ พริกแห้งกำหนึ่ง ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็พริกสดเด้อค่ะ พริกสดเฮานะคะ กำหนึ่งค่ะ เนี่ยใส่ลงไปพริกสด แล้วก็ตำค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ตำให้ละเอียด พามาตำกุ้งสดนะคะ กุ้งสดน้ำปลาร้า เนี่ย ส่ำนี้นะคะ แหลกแล้ว ใส่ถั่วลงไปพี่น้อง ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง ใส่ตามใจนะคะ ตามใจผู้มัก ตามใจผู้กินนะคะ สาวจันกะสิบ่ได้ใส่เครื่องหลายนะคะ กะสิดูกันต่อไปนะคะ ใส่เข้าไปหลายๆ ถ้ามักหลายกะใส่หลายๆ ค่ะ เฮ็ดกินเองเด้อพี่น้อง มันจั่งสิแซ่บ <laughs> รสชาติไผรสชาติมันนะจ๊ะ ถูกปากนะคะ ก็ใส่หมากนาว ปาดหมากนาวลงไปพี่น้อง หมากนาวใหญ่มันก็ใส่ไปทั้งเปลือกนี่ล่ะ ปาดใส่ลงไปเลยนะคะ หน่วยใหญ่ใส่ครึ่งหนึ่งนะคะ บีบจักหน่อย ก็ใส่ อันนี้ก็น้ำมะขาม นี่ก็น้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไป อันนี้ก็ผงนัวพี่น้อง เนี่ย ผงนัวใส่ลงไป ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ นะคะ นี่ก็หอมใส่ลงไป ต้นหอมเด้อพี่น้อง ต้นหอมค่ะ ใส่ลงไป มักแนวใดก็ใส่แนวนั้นล่ะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแคบหมูค่ะ เอาไว้กินแกล้ม ยั่วค่ะบัดนี้ ยั่ว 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 ยั่วนะคะ เห็นบ่น้อนี่ เห็นอยู่ดอกเนาะ ยั่วไปพี่น้อง ยั่วไป เนี่ย ยั่วให้เข้ากันนะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ก็ใส่กุ้งสดไปเลยค่ะ กุ้งสด ซื้อมาบางนึงนี่ล่ะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ใส่หมดเลยนะคะ เฮาก็ยั่วอีกเทื่อนึงพี่น้อง บ่ต้องยั่วแฮงเด้อค่ะ มันสิแตกนะคะ เดี๋ยวกุ้งสิแตกนะคะ เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง ก็ส่ำนี้นะคะ เบิ่งค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ยั่วให้เข้ากัน ถ้าตำเดี๋ยวกุ้งสิแตกนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวมันสิบ่งามเนาะ มันสิบ่เป็นโต เบิ่งแน่ค่ะ พี่น้องคะ เบิ่งจ้า เบิ่งจ้า พี่น้องคะ เป็นตาแซ่บบ่เจ้าว่า ย่า บ่เจ้าว่าเป็นตาแซ่บบ่ บัดนี้เฮาก็ใส่จานลงไปเลยพี่น้อง ใส่ลงไปกับถาดที่เฮาเตรียมไว้นี่ล่ะพี่น้องคะ นะคะ นี่ค่ะ ถาดผักพี่น้อง ถาดผักนะคะ พี่น้องคะ ถาดผักเฮานะคะ เทลงไปค่ะ เทลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ ล้างครก สิได้ล้างครก มานี่ แซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง จะว่าแซ่บบ่เนี่ย ลืด ค่ะ แคบหมูเฮานะคะ เนี่ย เสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า เบิ่งคักๆ เด้อจ้า เบิ่งคักๆ จ้า เพีย เป็นตาแซ่บบ่ หมู่เจ้าว่าผักก็หลายๆ นะคะ ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บนำกัน ไปกินกันเลยจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจันปารีส เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ ติชมกันเข้ามาหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ